ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้นะคะเราจะพาน้องโฮมินไปเยี่ยมคุณย่าที่ประเทศเวียดนาม วันนี้เราจะไปโฮจิมินห์กันนะคะ น้องก็ตื่นเต้นมากเลย วันนี้อยู่สนามบินนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเช้านะคะ มานั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ เราไปรอบ 10 โมงเช้า คนก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ ได้เวลานะคะ เราก็ไปกันเลยขึ้นเครื่องค่ะ
เหมือนวัดเลย เฮ้ย
น้องโฮมินก็ขอคุณแม่นั่งริมหน้าต่างเพราะอยากจะชมวิวนะคะ
ป่าหรือเปล่า เมาหรือเปล่า ป๊าป๊าเขา ตัดเครื่องบินเมา ตัดเครื่องบินเมาให้แม่ก่อนนะ
ระหว่างที่เครื่องขึ้นนะคะ แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ ข้างนอกก็จะมองเห็นวิวสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งนะคะ เราก็อยู่กันบนเครื่องนะคะ เครื่องกำลังขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะถึงที่โฮจิมินห์นะคะ ประมาณเที่ยงๆนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่สนามบินโฮจิมินห์แล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังจะลงจอดแล้วค่ะ
เออถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยว
หลังจากตรวจคนเข้าเมืองเสร็จแล้วเราก็มาเอากระเป๋า ที่สายพานนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นแท็กซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่บ้านคุณย่าของน้องโฮมินกันค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในตัวเมืองโฮจิมินห์นะคะ
ไม่ชอบปีนเขาอะ
ช่วงที่เรามานะคะจะเป็นช่วงตรุษจีนนะคะ ก็เลยจะมี คนก็จะออกนอกเมืองเยอะหน่อยนะคะ ภายในเมืองก็จะมีธงชาตินะคะ ติดตลอดทางเลยนะคะ รวมไปถึงก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ที่เยอะมากๆเลยค่ะ
เฮ้ยเข้าไปไหม เฮ้ยทำไมวัดนี้เหมือนวัดอะไร
ที่ตัวเองปลูกแตงโม
และตอนเย็นนะคะ เราก็ออกมาเที่ยวสวนสนุกตอนกลางคืนแถวบ้านกันค่ะ ให้ดูนะคะ บรรยากาศก็จะสนุกสนานคลึกครื้นมากเลย เพราะว่าก็เป็นช่วงเทศกาลด้วยนะคะ ก็จะมีคนพากันออกมาเที่ยวสวนสนุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อตกปลาของเด็กๆนะคะ สนุกสนานเลยนะคะ ของเล่นต่างๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับงานวัดบ้านเรานะคะ แต่ก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็จะมีติดไฟแสงสีนะคะ แล้วก็จะมีของเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ วางขายราคาก็ปกติค่ะ เหมือนพอๆกับที่บ้านเรานะคะ มีตั้งแต่ 20 50 ไปจนถึง100 กว่าประมาณนี้เลยนะคะ
ตัวเองถ่ายให้บ้างดิ
ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ
เอาเมาบอกให้เมาเลือกเลยหนึ่งอันบอกให้เมาเลือกเลยหนึ่งอันเร็วเลือกของเล่นเร็ว
เหนียวมากเลย
บอกให้เลือกของเล่นคนละอัน
เมาติงไอ้เก้เมาติงไอ้
ให้คนละอันเร็วบอกดิ
น้องโฮมินก็เลือกใหญ่เลยค่ะ ไม่เคยพลาดเลยสำหรับเรื่องของเล่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มานั่งพักนะคะ หาของ พื้นบ้านนะคะ ทานกันนะคะ
อ้าวถอดกางเกงหมอทำไม
เออเอามาไข่เต้นหน่อยหน่อย ตลอดดีอ่ะ อะไรยนที่มันกินได้ไม่ยนอ่ะ ยนที่จริงไม่ใช่ปลาที่จริงไม่ใช่ปลาใช่ไหมเดี๋ยวเขาไปเตะ อีดู อี ไข่หน่อยดิป๊าป๊าครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดตอนกลางคืนนะคะ ของจังหวัดที่มีชื่อว่าจ่าวินนะคะ ของประเทศเวียดนามนะคะ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้นะคะ ก็ถ้านั่งรถจากโฮจิมินห์ก็จะใช้เวลาประมาณ6 ถึง 7-8 ชั่วโมงนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ตอนที่เรามาเราก็ขึ้นรถบัสที่โฮจิมินห์นะคะ เราก็ออกตอนประมาณ4โมงนะคะ เราก็มาถึงที่นี่ประมาณ3ทุ่มครึ่งเกือบ4ทุ่มนะคะ ก็แล้วแต่คนขับเลยค่ะ อันนี้ เราก็มาซื้อขนมเค้กนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดหลานนะคะ เราก็จะไปเป่าเค้กกันที่บ้านนะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ ก็เดินชมวิวอีกนิดนึงนะคะ เด็กๆก็ยังไม่พอใจนะคะ อยากเล่นของเล่น เราก็จัดให้เล่นอีกชุดหนึ่งนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ มาถึงบ้านนะคะ เราก็มาจัดการเป่าเค้กกันเลยค่ะ วันนี้หลานนะคะ ครบ 10 ขวบแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งร้องนะ
Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เป่าเลย เป่าเลย เป่าเลย
โฮมินคุยกันดิ อีกคนพูดไทย อีกคนพูด คุยกันดิ
បាទ
เบาๆ โฮมิน ไหน ออกไปดูระเบียงดิ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ ที่เอามาฝากนะคะ ของการมาเที่ยวเวียดนามครั้งนี้นะคะ ก็ได้พาน้องโฮมินนะคะ มาเยี่ยมญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็มากราบคุณย่านะคะ ที่บ้านนะคะ ก่อนที่เราจะเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องโฮมินทำอะไรด้วยนะคะ บ๊ายบาย